นางพญาอั้วเชียงแสน คลีโอพัตราแห่งล้านนา นี่เป็นเรื่องราวของตำนานรักที่จะว่าไปก็เป็นความอมตะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นตำนานรักสามเศร้าสี่เศร้าเนี่ยครับของนางพญาอั้วเชียงแสน ราชินีแห่งแคว้นพะเยาครับ เป็นพิศวาสนาฏกรรมที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับ ไม่ต่างไปจากเรื่องราวความรักของจักรพรรดินีคลีโอพัตราแห่งอียิปต์เท่าไหร่นักล่ะครับ เพราะว่าชู้รักของนางอั้วเชียงแสนเนี่ยเป็นถึงกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของสุโขทัยนะครับ นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ในขณะที่ถ้าเทียบเคียงกับพระนางคลีโอพัตราแห่งอียิปต์เนี่ยก็อยู่ในฐานะชู้รักกับผู้นำที่โด่งดังระดับโลกนะครับ ก็คือจูเลียสซีซ่าแห่งโรมนั่นเองครับ นางพญาอั้วเชียงแสนเป็นใคร ยุคสมัยไหน ทำไมถึงถูกเปรียบเทียบกับพระนางคลีโอพัตราครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของนางเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลจากหนังสือนะครับ และก็บทความมากมายทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะบทความของคุณเพ็ญสุภาสุขตะใจอิน ในคอลัมน์ที่เรียกว่าปริศนาโบราณคดีในมติชนสุดสัปดาห์นะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะจัดอยู่ในเรื่องที่เรียกว่าเป็นตำนานนะครับ เป็นตำนานที่นับเวลาย้อนกลับไปเนี่ยร่วมๆแปดร้อยปีก่อนกันเลยครับ ตำนานเนี่ยเป็นคำเรียกหลักฐานอย่างหนึ่งทางประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับ หมายถึงโดยทั่วไปว่าเป็นเรื่องที่บอกเล่าปากต่อปากคำต่อคำกันมายาวนานแล้วนะครับ ซึ่งในที่สุดก็อาจจะมีการบันทึกลงเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยก็ได้นะครับ เช่นหนังสือเรื่องตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่เนี่ยคณะกรรมการจัดพิมพ์เอกสารทางประวัติศาสตร์สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยพิมพ์ขึ้นมานะครับ จากต้นฉบับที่เป็นจารึกบนใบลานซึ่งเป็นของเดิมครับ ซึ่งเนื้อหาภายในเนี่ยมีลักษณะที่ปะปนกันอยู่นะครับ ตั้งแต่เรื่องที่เป็นปรัมปราคตินะครับ เรื่องที่มีลักษณะเป็นตำนานตามความหมายข้างต้น หรือว่าเป็นเรื่องที่เป็นพงศาวดารที่มีลำดับศักราชถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่ด้วยนะครับ เรื่องที่มีลักษณะเป็นตำนานเนี่ยบางครั้งก็มีที่มาจากการพยายามทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ในอดีตบางเรื่องครับ แล้วก็อธิบายออกมาตามพื้นฐานแนวความคิดของคนเล่าครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเมื่อได้อ่านเรื่องเหล่านี้ด้วยการใช้พื้นฐานของความรู้สึกนึกคิดแบบปัจจุบันไปวัดเนี่ยนะครับก็ดูจะเป็นเรื่องที่เข้าขั้นที่จะบอกได้ว่าเหลวไหลนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นนวนิยายโบราณไปครับ บางครั้งเราก็จึงละเลยครับไม่ได้ทำความเข้าใจให้ถึงแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าเราจะอธิบายเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ตอนนั้นซึ่งกระทำโดยคนในสมัยโบราณเนี่ยเราก็อาจจะหยิบยืมเรื่องที่เป็นเกร็ดที่อยู่ในวรรณคดีทางศาสนานะครับเช่นชาดกบ้างรามายณะมหาภารตะหรือว่าเป็นหนังสือมหาวงศ์พงศาวดารลังกาเนี่ยเข้ามาสวมเข้ากับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เป็นจริงบางครั้งก็กลมกลืนนะครับจนยากที่จะแยกออกว่าอะไรที่เป็นส่วนเนื้อหรือส่วนใดเป็นเปลือกครับ ตำนานก็จึงไม่ใช่เครื่องมือที่จะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าต้องอาศัยทั้งความรู้จากการร่ำเรียนมาเนี่ยเป็นพื้นฐานครับและก็ประสบการณ์จากการอ่านมาพอสมควรเลยล่ะครับ แต่ถ้าจะอ่านกันแบบเบาๆเรื่อยๆโดยใช้ความคิดบ้างนิดหน่อยเนี่ยการอ่านตำนานก็พอจะสนุกอยู่บ้างเหมือนกันแหละครับ แล้วเรื่องของนางพญาอั้วเชียงแสนเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมว่าถ้าเอาแค่เบาๆฟังเพลินๆเนี่ยก็สนุกดีไม่น้อยเหมือนกันครับ อ่าล่ะครับเรื่องมันเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เมื่อครั้งที่ก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่เนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยยังแยกกันอยู่อย่างอิสระเป็นแคว้นๆนะครับ พญามังรายเนี่ยครองแคว้นของเมืองเชียงรายที่ลุ่มแม่น้ำกกครับซึ่งเป็นที่ราบสลับกับภูเขาเล็กๆติดต่อกับที่ราบลุ่มแม่น้ำอิงนะครับ ลงมาก็คือเมืองพะเยาของพญางำเมืองครับ พญามังรายกับพญางำเมืองเนี่ยทั้งสองเป็นเครือญาติกันนะครับสืบสายกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละครับตั้งแต่ปู่เจ้าลาวจก พญามังรายเนี่ยเป็นนักรบที่รวบรวมดินแดนทางภาคเหนืออยู่นะครับ ฝ่ายพญางำเมืองเนี่ยเป็นนักปราชญ์ครับเพราะว่าเคยไปร่ำเรียนศิลปศาสตร์โดยเป็นศิษย์ที่ร่วมสำนักกับพระร่วงก็คือพ่อขุนรามคำแหงนะครับที่ละโวนะครับ ทั้งสองเนี่ยเมื่อเรียนจบต่างก็แยกย้ายกลับมาครองบ้านครองเมืองกันครับ พระร่วงก็ชอบมาเยี่ยมพญางำเมืองที่เมืองพะเยาอยู่เสมอละครับเพราะว่าท่านชอบมากินน้ำโขงเมื่อแล้งครับในเขตแคว้นเมืองพะเยา ว่ากันว่าเป็นน้ำสีใสแล้วก็เย็นกินดีนะครับ อยู่มาเมื่อแล้งหนึ่งครับพระร่วงก็มาเยี่ยมพญางำเมืองที่เมืองพะเยาเช่นเคยครับ แต่คราวนี้แทนที่จะได้กินน้ำโขงเนี่ยกลับได้กินอย่างอื่นซะด้วยนะสิครับ นั่นก็คือนางอั้วเชียงแสนครับซึ่งเป็นเมียของพญางำเมืองซึ่งตอนนั้นน่ะกำลังเรียกได้ว่างอนกับผัวอยู่นะครับ ก่อนจะเล่าต่อไปเนี่ยต้องขอเล่าเรื่องของแม่นางคนนี้ซะก่อนนะครับ คำว่าอั้วเนี่ยไม่ใช่ชื่อเฉพาะนะครับแต่เป็นคำระบุให้เห็นปูมหลังเดิมว่าเป็นเจ้าหญิงนะครับจากแว่นแคว้นไหนเป็นธรรมเนียมการเรียกชื่อสตรีล้านนาในเขตลุ่มน้ำโขงนะครับลุ่มน้ำกกลุ่มน้ำอิงลุ่มน้ำยมตั้งแต่เชียงรายเชียงแสนพะเยาไปจนถึงสิบสองปันนาเลยนะครับ เช่นว่าอ้วมิ่งจอมเมืองนะครับเป็นราชธิดาของเจ้าเมืองเชียงรุ่งมีฐานะเป็นพระราชชนนีของพระยามังรายครับหรือว่าอ้วมิ่งเวียงชัยนะครับเป็นพระมเหสีของพระยามังรายครับสืบเชื้อสายมาจากเวียงชัยปราการ ก็เช่นเดียวกับอ้วเชียงแสนนะครับราชธิดาของกษัตริย์เชียงแสน อันที่จริงเนี่ยพระนางมีนามว่าสิมนะครับตำนานบางเล่มเนี่ยจึงเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านางอ้วสิมครับผู้เป็นพระมเหสีของพระยางำเมืองครับ ส่วนพระยางำเมืองเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่เมืองพะเยานะครับหรือว่าภูกามยาวครับ มีศักดิ์เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกับพระยามังรายกษัตริย์เชียงรายนะครับหรือว่าหิรัญนครเงินยางครับ ทั้งคู่เนี่ยประสูติปีเดียวกันครับในประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คือเกือบๆจะแปดร้อยปีก่อนนะครับจึงถือว่าเป็นสหชาติกันนะครับ เหตุที่พระยางำเมืองเนี่ยมีนามว่างำเมืองนั้นเพราะว่ามีอิทธิฤทธิ์ไม่ต่างจากพระร่วงเจ้าครับก็คือเสด็จไปทางไหนเนี่ยแดดก็ไม่ร้อนฝนก็ไม่เปียกสามารถเสกท้องฟ้าให้ปกงำบดบังเมฆได้ครับ เพราะว่าร่ำเรียนวิชาอาคมเนี่ยมาจากสำนักเขาสมอคอนนะครับบางก็เรียกว่าดอยด้วนบางก็เรียกว่าสำนักสุกะทันตะฤาษีครับที่กรุงละโวโดยมีพระร่วงเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมสำนักด้วยกันนะครับ แล้วเหตุไฉนเพื่อนเราก็จึงมาเผาเรือนนะครับริเป็นชู้กับนางพญาอ้วเชียงแสนนะครับ เรื่องนี้มีนัยยะทางการเมืองซ่อนเร้นหรือเปล่าหรือว่าแค่ทั้งสองมีจิตสนิทเสน่หาต่อกันฉันชู้สาวเท่านั้นนะครับ เกิดคำถามนะครับว่าเรื่องนี้เป็นชู้ทางใจหรือว่าเป็นชู้การเมืองกันแน่นะครับ ก็น่าแปลกใจครับที่เรื่องราวรักๆใคร่ๆระหว่างนางอ้วเชียงแสนกับพระร่วงเนี่ยถูกบันทึกไว้อย่างเปิดเผยนะครับในเอกสารโบราณหลายฉบับครับราวกับว่าเป็นเรื่องปกติสามัญครับ แสดงว่าคนในอดีตเนี่ยมองว่าเหตุการณ์ตอนนี้มีความสำคัญ ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องให้มานั่งเมานั่งมอยอย่างเมามันอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต้นเหตุเนี่ยเกิดจากการที่พระร่วงเนี่ยคิดถึงสหายเก่าร่วมสำนักก็จึงได้เดินทางไปรดน้ำดำหัวพระยางำเมืองที่พะเยาครับแถบลุ่มแม่น้ำโขงในวันสงกรานต์ ซึ่งก็แสดงว่าอาณาเขตของพะเยาในครั้งนั้นน่ะกว้างใหญ่ไพศาลจรดแม่น้ำโขงนะครับน่าจะสร้างความสะพรึงกลัวให้แก่พระยามังรายที่มีเขตแดนชนกันไม่น้อยทีเดียวนะครับ สอดรับกับข้อความในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับที่บอกว่าน้ำในตระพังโพยสีใสรสกินดีเหมือนดั่งกูกินโขงเมื่อแล้ง ก็ชัดเจนแหละครับว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเคยมาดื่มชิมน้ำในแม่น้ำโขงในช่วงเวลาหน้าแล้งครับซึ่งก็ตรงกับเดือนเมษายนครับถึงได้สามารถพรรณนาเปรียบเทียบรสชาติน้ำจากแม่น้ำโขงกับที่สระตระพังโพยในกรุงสุโขทัยว่ามีรสชาติดีพอๆกันนะครับ ระหว่างนั้นพระร่วงได้พบกับนางอ้วเชียงแสนครับ ผู้ที่มีรูปโฉมงามล้ำบาดตาบาดใจเลยนะครับจึงเกิดจิตปฏิพัทธ์แล้วก็ตกหลุมรักเลยล่ะครับรักใคร่ นางอ้วเชียงแสนก็ทำแกงนะครับถวายพระยางำเมืองครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ากำลังหงุดหงิดอะไรอยู่หรือเปล่านะครับชิมได้คำเดียวเนี่ยพระยางำเมืองก็วางช้อนแล้วก็บ่นว่าน้ำแกงมากไปหน่อยรสชาติจืดชืดไม่เข้มข้น ในขณะที่พระร่วงเนี่ยก็รีบเข้าไปปลอบประโลมนะครับพลางซดน้ำแกงนั้นจนหมดหม้อเลยนะครับ เรื่องเล็กๆก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาครับเพราะว่าคำตัดพ้อของสวามีนั้นน่ะเข้าทางครับ เริ่มด้วยการงอนตุปัดตุป่องนะครับจากนั้นทุกราตรีก็ไม่ยอมให้พระยางำเมืองไปมาหาสู่ด้วยนะครับ เรื่องนี้ตำนานฝ่ายสุโขทัยนะเขียนตรงไปตรงมามากนะครับบอกว่าพระยาร่วงรู้ว่านางอ้วรักพระองค์จึงได้เสียกัน ซึ่งตำนานฝ่ายพะเยาเนี่ยพรรณนาฉากเข้าพระเข้านางยืดยาวกว่าตำนานสุโขทัยมากนะครับ บอกว่าพระยางำเมืองเดินทางไปเจรจาศึกเรื่องพรมแดนเมืองกับพระยามังรายพระร่วงบังเกิดกำหนัดรักใคร่ในสิริโฉมพิไลพิลาสแห่งนางอ้วเชียงแสนจนสุดจะทนไหว จึงลอบปลอมแปลงพระองค์ให้คล้ายกับพระยางำเมืองเข้าสู่ห้องบรรทมลักสมัครสังวาสกันอยู่นานหลายคืน เมื่อนางอ้วเชียงแสนรู้ว่ามิใช่พระสวามีก็มิรู้จะทำฉันใดได้ ตำนานหลายฉบับครับก็ระบุว่าลึกๆแล้วเนี่ยนางอ้วเชียงแสนเองเนี่ยก็มีจิตปฏิพัทธ์ต่อพระร่วงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับ ครั้นพอพระยางำเมืองกลับมาแล้วก็ทราบเหตุการณ์เนี่ยก็จึงจับตัวพระร่วงนะครับมัดไว้ในเล้าสุ่มไก่ครับ สั่งยายแก่คนหนึ่งเนี่ยให้ดูแลหาอาหารให้ครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยมีเพียงปลาปิ้งตัวเล็กๆครับพอประทังกายเป็นการลงโทษให้พระร่วงเนี่ยอับอายครับว่ากำลังถูกสบประมาทแต่ความแค้นของพระยางำเมืองก็คงจะกระอักกระอ่วนอกจะแตกตายแล้วครับ ถ้าจะฆ่าเสียทั้งเพื่อนทั้งเมียเนี่ยก็เกรงว่าจะเป็นเวรกรรมกันไปถึงภพหน้าครับ คิดอย่างไรก็ปลงไม่ตกครับทำยังไงดีก็เลยไปเชิญให้พระยามังรายเนี่ยผู้เป็นญาติมาช่วยตัดสินคดีความแทนครับ พระยางำเมืองนี่เองครับที่เป็นสะพานเชื่อมโยงให้สหายรักชาวสุโขทัยกับญาติสหชาติชาวเชียงรายเนี่ยได้มารู้จักกันครับ หากไม่มีคดีชู้ครั้งนั้นเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าพระร่วงเนี่ยจะมาช่วยพระยามังรายสร้างเมืองเชียงใหม่ได้อย่างไร พูดถึงตรงนี้เนี่ยใช่ครับถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพถึงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่อยู่กลางเมืองเชียงใหม่ นั่นแหละครับก็คืออนุสาวรีย์ของบุคคลทั้งสามที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้ก็คือพระยามังรายพระยางำเมืองและก็พระร่วงหรือว่าพ่อขุนรามคำแหงนั่นแหละครับ ตอนนั้นเนี่ยพระยามังรายจะทำอะไรได้ครับจู่ๆก็ต้องมาสวมบทท้าวมาริวราชมาว่าความครับถ้าจะลงโทษพระร่วงอย่างรุนแรงก็เกรงว่าจะต้องเปิดศึกใหญ่กับสุโขทัยนะครับเหมือนกับอยู่ดีๆก็แกว่งเท้าหาเสี้ยนยังไงอย่างนั้นนะครับมันจะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ พญามังรายก็เห็นว่าทั้งพระร่วงและก็พระยางำเมืองเนี่ยต่างก็มีความรู้ความสามารถก็อุตส่าห์ร่ำเรียนจบมาจากสำนักเขาสมอคอนนั้นหรือชื่อนะครับพญามังรายเองยังไม่ได้ไปเรียนซะด้วยซ้ำที่นั่นนะครับ สู้หยิบยืมมันสมองของสองสหายเนี่ยมาวางแผนร่วมกันสร้างเมืองเชียงใหม่ไม่ดีกว่าเหรอ คิดดังนั้นแล้วเนี่ยพระยามังรายก็จึงให้กษัตริย์ทั้งสองเนี่ยมาขออโหสิกรรมต่อกันครับและก็เดินหน้าปรองดองแค่ให้พระยางำเมืองเนี่ยเรียกปรับสินไหมค่าเสียหายจากพระร่วงตามแต่จะเห็นควรก็พอครับ ซึ่งเรื่องนี้เมื่อยอมความกันได้เนี่ยสามสหายก็จึงกรีดเลือดครับดื่มน้ำสาบานว่าต่อจากนี้จะซื่อสัตย์เกื้อกูลไม่เบียดเบียนกันอีกครับ สถานที่ที่กระทำสัตย์ปฏิญาณภายหลังเนี่ยเรียกว่าแม่น้ำอิงครับ เหตุก็เพราะว่าสามสหายก็คือพระยามังรายพระยางำเมืองและก็พระร่วงเนี่ยได้นั่งอิงหลังกันครับณฝั่งแม่น้ำซึ่งแม่น้ำเนี่ยแต่เดิมชื่อว่าแม่น้ำขุนภูนะครับ เรื่องการพบกันของพญาทั้งสามเนี่ยได้รับการบอกเล่าออกมากลายเป็นเรื่องการเล่นชู้นั่นแหละพอจะมีหลักฐานที่ชัดเจนทางประวัติศาสตร์ชิ้นอื่นๆนะครับรวมทั้งสภาพทางภูมิศาสตร์และก็การเมืองในสมัยนั้นครับ ที่จะทราบว่าเป็นเรื่องที่มีที่มาเป็นอย่างหนึ่งก็คือเป็นแผนการของพญามังรายที่จะยึดครองเมืองหริภุญชัยหรือว่าลำพูนนะครับซึ่งอยู่ในลุ่มแม่น้ำปิงครับและก็มีเทือกเขาสูงกั้นดินแดนฟากเชียงรายและก็พะเยาเอาไว้ละครับ การเดินทางสมัยนั้นน่ะพญามังรายต้องข้ามเขาแถบอำเภอฝางนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างป้อมค่ายขยับลงไปทางใต้ลุ่มแม่น้ำปิงมุ่งหน้าสู่หริภุญชัยครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาทำความตกลงเป็นไมตรีกันกับเมืองพะเยากันซะก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามีการสู้รบติดพันกับหริภุญชัยนานๆเนี่ยเมืองพะเยาเกิดขึ้นเหนือไปยึดเอาเมืองเชียงรายไว้ได้เนี่ยก็คือลงมาติดทับอยู่ที่หริภุญชัยนานเนี่ยกลัวพะเยาจะขึ้นไปตีเชียงรายก็จะกลายเป็นศึกสองด้านครับพลาดพลั้งไปเนี่ยพญามังรายก็จะไม่มีที่อยู่เอานะครับ และก็ที่จะต้องชวนพระร่วงมาทำไมตรีกันด้วยก็เพราะว่าพญายีบาซึ่งเป็นเจ้าเมืองหริภุญชัยเนี่ย น่าจะเกี่ยวดองกันกับฝ่ายพระร่วงด้วยครับเพราะว่าหลังจากที่พญายีบาเนี่ยเสียเมืองแล้วเนี่ยท่านต้องหนีไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลกครับซึ่งพิษณุโลกในตอนนั้นเนี่ยอยู่ในเขตแคว้นของสุโขทัยนะครับ ดังนั้นการพบกันของพญาทั้งสามเนี่ยในหนังสือชินกาลมาลีปกรณ์ซึ่งเป็นหนังสือที่พระสงฆ์เมืองเชียงใหม่สมัยก่อนเป็นผู้แต่งเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเป็นอีกอย่างหนึ่งครับว่าที่ทั้งสามมาพบกันเนี่ยก็เพื่อตกลงการแพ้ชนะกันครับ มีข้อสังเกตครับว่าบุคคลที่พยายามจะเปิดเผยเรื่องชู้ชู้ข่าวๆเนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกเนี่ยคือพระยามังรายนะครับเพราะว่าปรากฏอย่างละเอียดอยู่ในตอนพระยามังรายตัดสินคดีชู้พระร่วงครับหรือว่าเบื้องหลังของมิตรภาพที่แท้แล้วเนี่ยมีความหวาดระแวงซ่อนอยู่ครับเพราะว่าต่างก็มีฐานะเป็นคู่แข่งทางการเมืองกันอยู่นะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งเรื่องชู้สาวระหว่างกษัตริย์สุโขทัยกับพะเยาเนี่ยก็จึงกลายเป็นเครื่องมือเสริมส่งบารมีอันชอบธรรมให้แก่พระยามังรายนะครับซึ่งพระยามังรายก็ลอยตัวอยู่เหนือมนทินครับเพราะว่าเป็นผู้มีคุณธรรมสูงส่งที่สุดในบรรดาสามกษัตริย์นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจจะมาบลัฟเพื่อนสนิทสองคนเนี่ยแต่ก็ทำลายศักดิ์ศรีของทั้งคู่ไปโดยปริยายตามสิ่งที่เปิดเผยออกมานะครับ จริงๆแล้วเรื่องของสาวงามอย่างนางพญาอั้วเชียงแสนเนี่ยเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำซากจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่ผู้คนรับรู้เนี่ยจบลงตรงที่สามสหายก็กรีดเลือดร่วมสร้างเมืองเชียงใหม่กันครับ แต่ชะตากรรมของนางอั้วเชียงแสนหลังจากนั้นเนี่ยขมขื่นและก็ร้าวรันทดขนาดไหนเธอตัดใจลืมพระร่วงได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วพระยางำเมืองเนี่ยยังรักใคร่หลงไหลนางเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ อันที่จริงเนี่ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยย้อนหลังกลับไปร่วมๆยี่สิบปีเนี่ยพระยางำเมืองก็เคยยกทัพไปตีเมืองปัวนะครับแล้วก็มอบหมายให้นางอั้วเชียงแสนเนี่ยปกครองเมืองปัวอยู่ระยะหนึ่งครับ เรื่องชู้ชู้เฉาเฉาเนี่ยมันเป็นของคู่กับผู้หญิงสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวันดีคืนดีเนี่ยพระยาผานองครับผู้เป็นราชบุตรของเจ้าเมืองปัวองค์ก่อนเนี่ยได้รวบรวมกำลังเนี่ยมายึดเมืองปัวคืนนะครับแถมยังจับตัวเอานางอั้วเชียงแสนเนี่ย จับไม่จับเปล่าครับจับไปเป็นชายานะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนหน้าที่จะเป็นชู้กับพระร่วงแล้วนะครับรวมๆยี่สิบปีครับชื่อของนางอั้วสิมหรือว่าอั้วเชียงแสนเนี่ยปรากฏอยู่ในพงศาวดารเมืองน่านภาคที่สิบนะครับว่าเคยเป็นชู้กับพระยาผานองแห่งเมืองปัวครับ แต่เชื่อกันว่าครั้งนั้นนะพญางำเมืองเนี่ยคงทำใจได้ครับเพราะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับเพราะว่าโดนกลับมายึดเมืองแล้วก็จับไป อีกทั้งพระยาผานองก็อายุรุ่นราวคราวลูกเลยครับก็คืออ่อนกว่านางอั้วเชียงแสนเนี่ยร่วมร่วมเกือบเกือบจะยี่สิบปีเลยนะครับ โศกนาฏกรรมฉากสุดท้ายของนางอั้วเชียงแสนก็เกิดขึ้นในช่วงที่พระยางำเมืองเนี่ยไปช่วยพระยามังรายแล้วก็พระร่วงเนี่ยสร้างเมืองเชียงใหม่อยู่นานหลายเดือนนะครับตอนนั้นพระยามังรายก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพระยางำเมืองญาติผู้นี้แหละครับก็เลยพระราชทานเจ้าหญิงองค์หนึ่งให้เป็นชายาครับ เอาละสิครับพอข่าวนี้รู้แพร่งพรายไปถึงหูของนางอั้วเชียงแสนนะ นางอั้วเชียงแสนก็โกรธกริ้วเสียพระทัยอย่างรุนแรงครับ ถึงกับสั่งให้เสนาอำมาตย์เนี่ยจัดขบวนม้าพระที่นั่งเพื่อจะมุ่งหน้าไปเชียงใหม่ หมายจากสังหารชายาน้อยองค์นั้นให้ได้ครับ แต่จะด้วยความคิดระยะทางความรู้สึกตรอมใจหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ครับในระหว่างทางนั้นน่ะเธอก็แบกรับความทุกข์ระทมเอาไว้ไม่ไหวครับก็เสด็จไม่ทันถึงไหนก็ตรอมใจตายลงไปซะก่อนครับ เมื่อพระยางำเมืองเนี่ยทราบก็จึงรีบเสด็จกลับและก็นำศพของนางพญาอั้วเชียงแสนเนี่ยมาไว้ที่วัดพระธาตุจอมทองเมืองพะเยานะครับ เรื่องนี้ก็น่าคิดว่าทำไมพระยามังรายเนี่ยถึงได้กล้าถวายชายาองค์ใหม่ให้แก่พระยางำเมืองครับ หรือการปูนบำเหน็จสินน้ำใจให้แก่พระยางำเมืองด้วยสาวงามแบบนี้ถือเป็นการช่วยล้างแค้นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายให้แก่พระญาติก็คือพญางำเมืองที่เคยถูกย่ำยีซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับด้วยการมีชู้ถึง สองสาม ครั้งของนางอั้วเชียงแสนครับ ไม่ว่าจะเป็นการลอบเป็นชู้กับพระร่วงของนางอั้วเชียงแสนนั้นจะถูกพญางำเมืองมองว่าเป็นการทรยศของคนตบมือข้างเดียวไม่ดังหรือเปล่านะครับไม่ได้เกิดจากการวูบไหวน้อยใจต่อการที่พระองค์เนี่ยไม่ชื่นชมในรสแกงในครั้งนั้นนะครับ แต่ว่าการสังเวยชีวิตของนางอั้วเชียงแสนครั้งนี้ก็ถือเป็นเครื่องพิสูจน์รักอันยิ่งใหญ่ให้พระยางำเมืองเนี่ยไม่ต้องแบกปมด้อยเรื่องอดีตชู้ของนางอีกต่อไปละครับ ปราชญ์ชาวบ้านของเมืองพะเยาเนี่ยขอความเป็นธรรมให้แก่ดวงวิญญาณของนางอั้วเชียงแสนผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้อุทธรณ์เลยนะครับว่าการที่นางยอมเป็นชู้กับพระร่วงนั้นน่ะไม่ได้เกิดจากกามวิสัยหรอกครับแต่ทำไปด้วยจิตเสียสละครับ ปราชญ์ชาวบ้านเมืองพะเยาเนี่ยบอกว่าเหตุที่พระนางมีเลือดเนื้อเชื้อไขชาวเชียงแสนแต่ต้องมาเป็นสะใภ้พะเยาครับช่วงนั้นเนี่ยพะเยากับเชียงแสนเนี่ยกำลังเผชิญหน้าห้ำหั่นยื้อแย่งดินแดนกันนะครับ นางก็จำเป็นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาเมืองที่สามเนี่ยมาช่วยคานอำนาจของนางครับ การสนิทสนมเสน่หากับพระร่วงเนี่ยก็ย่อมจะช่วยให้พระยามังรายเนี่ยยำเกรงบารมีเลิกรุกคืบรังแกพะเยาครับ และพระร่วงเองก็ไม่กล้าจะรุกล้ำทั้งพะเยาแล้วก็เชียงแสนครับด้วยเห็นแก่นางก็คือนางพญาอั้วเชียงแสนนะครับผู้ยอมถูกประนามว่าเป็นชู้รักนิรันดร์กาลเนี่ยแหละครับ ก็มีในมุมที่ว่าหล่อนมีชู้เพราะความสวยนะครับเรื่องนี้มีผู้ที่พยายามอธิบายมากเลยนะครับว่าเมียของพญางำเมืองหรือว่านางพญาอั้วเชียงแสนเนี่ยเป็นคนสวยอย่างมากครับจนเป็นที่พูดติดปากกันมานานครับ ในตำนานก็กล่าวว่ามีรูปโฉมงามจ้าดนัก ความสวยของนางที่บอกเล่าจำกันต่อมาเนี่ยเป็นเวลานานเนี่ยก็เลยไม่มีอะไรขีดขั้นในเรื่องของวัยนะครับเมื่อผู้เล่าตำนานเนี่ยต้องการเล่าถึงความสัมพันธ์ของเมืองพะเยากับเมืองอื่นๆแต่ก็ไม่ทราบลักษณะการมีความสัมพันธ์ที่แท้จริงหรอกครับพอนึกอะไรได้ก็หยิบมาเป็นข้ออธิบายลักษณะของความสัมพันธ์นั้นนะครับซึ่งเผอิญว่าเรื่องของความงามของเมียพญางำเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่ติดปากอยู่นะครับก็เลยฉวยมาเป็นข้ออธิบาย ดังนั้นนางก็เลยต้องมีชู้ตั้งแต่ยังสาวกับพระร่วงครับจนกระทั่งแก่แล้วก็ยังถูกเล่าให้เป็นชู้กับคนคราวลูกก็คือพญาผานองแห่งเมืองปัวนะครับหรือว่าเมืองน่านเก่านะเข้าไปอีกละครับ เรื่องของตำนานเมียพญางำเมืองที่เล่นชู้ที่เล่าให้ฟังวันนี้เป็นเปลือกของตำนานนะครับที่เอามาถ่ายทอดฟังกันเรียกว่าฟังกันเอาสนุกครับคงไม่มีใครคิดเห็นจริงจังที่จะเอาไปเป็นเนื้อนะครับเพราะว่าแค่นี้ผีพญางำเมืองคงจะสะดุ้งไปหลายตลบแล้วล่ะครับว่าโดนสวมเขาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ แต่ถ้าได้ลองลำดับแล้วก็ตัดเอาเรื่องของเปลือกออกไปเนี่ยก็ทำให้เรามองเห็นได้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการเมืองในยุคสมัยเมื่อแปดร้อยปีก่อนครับที่มีความซับซ้อนช่วงชิงโดยมีเรื่องชู้สาวเนี่ยเป็นตัวเล่าเรื่องอย่างแยบยลไม่น้อยเลยล่ะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับผมแนบช่องทางการติดต่อคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับขอบพระคุณทุกๆคำติชมข้อมูลแล้วก็ข้อเสนอแนะใหม่ๆนะครับ รูปภาพที่เกี่ยวเนื่องกับทุกๆตอนเนี่ยผมโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่านะครับลองติดตามไปเยี่ยมชมกันได้ครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนผมปิงปองสวัสดีครับ